วันนี้หลวงกิตจะทำเมนูอะไรอ่ะ
ผัดมะเขือหมูสับโหระพา ก่อนอื่นใส่เกลือ1ช้อน เพื่อที่จะเจ มาละเกลือมาเกลือพี่น้อง ทีนี้เครื่องปรุงนะ อ้าวบอกเครื่องปรุงเลย อันนี้ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา แล้วก็พริกกับ กระเทียมสับไปแล้วนะอันนี้ซีอิ๊วขาวนี่ซอสฝาเขียวอย่างละ1ช้อน นะอันนี้2ช้อนนะน้ำมันหอยใบโหระพาแล้วตามด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา หมูสับ2 ขีด 2 ขีด200 กรัมนะก่อนอื่นหั่นมะเขือก่อนมา ล้าง มะเขืออะไรแต่เปื่อนๆหั่นนะชอบแบบนี้หั่นแบบมันเลยครับไม่ต้อง คิดให้มาก ชอบสี่เหลี่ยมมันสี่เหลี่ยม ชอบเป็นลูกเต้าหั่นลูกเต้า ชอบแบบนี้หั่นแบบนี้ หลวงกิตแนะนำนะพี่น้องเอออย่าลืมกดติดตามให้ช่องหลวงกิตกันให้ดูแกว่าดีไหนดูจังเลยนี่ตอนนี้นี่ นะรายได้จากช่องก็ยังไม่ผ่านที่พี่น้องเออไม่ได้สักช่องที่อ่ะ เฉก่อน กันมะเขือดำ ทำให้มะเขือช่วยเฉน้ำเกลือหั่นเหมือนเดิม2 โล เจประมาณ5 นาทีพอ10 นาทีก็ได้แต่ว่า5 นาทีพอ เปิดแก๊สก่อนพี่น้องเออ เอาไฟขนาดกลางๆนะ ประมาณนี้พอ ขั้นตอนพี่น้อง นะใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันพี่น้องเออ พอน้ำมันร้อน เจียวกระเทียมก่อนพี่น้องเออ พอกระเทียมเริ่มหอมไม่ต้องให้สุก ไหม้นะพี่น้องนะหมูใส่หมูเลยผัดหมูก่อนหมูสับนะ พอหมูสุกใส่มะเขือพี่น้อง บางสูตรนะ เอามะเขือไปทอดก่อนก็ได้พี่น้อง นะบางสูตรนะแต่นี่หลวงกิตวันนี้ไม่ได้ทอด เรามาทดสอบกันเลยว่ามันนี่ดำไม่ดำ เติมน้ำนิดนึงพี่น้อง มะเขือนี่แนะนำให้เพื่อนๆลองไปทอดนะวันนี้หลวงกิตไม่ได้ทอดบอกคน กันว่ามันนี่ดำมา กันดำ กันมะเขือดำ เนี่ยพอเราไม่ทอดเป็นแบบนี้จริงพี่น้องเอ้ยนี่ก็ยอมรับนะ ยอมรับแต่ว่าไม่ปลื้ม การห้ามทอดได้ดีที่สุดทอดน้ำมัน น้ำมันร้อย2 ช้อน โต๊ะ ซอสฝาเขียว1 ช้อน ซีอิ๊วขาว1 ช้อน ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาพี่น้อง แล้วผัดสักที สุกแล้วพี่น้องเอ้ย พอมะเขือสุก ใช้ได้ใช้ได้ เติมด้วยโหระพา ใส่โหระพากัน
กลิ่นหอมแล้ว
หอมโหระพาเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผัดอีกทีนึง เป็นอันว่าเสร็จครับ พี่น้องเอ้ยนี่เสร็จ เอาได้พี่น้อง ถือว่าสุกเอาลงจาน สุกแล้วพี่น้องเออนี่หนึ่งจานหนึ่งเมนูลาววันนี้ ผัดมะเขือหมูสับโหระพา เป็นเมนูยอดฮิต ที่ทำกินได้ทุกวัน นะ เพื่อนๆลองไปทำแบบนี้เลยนะอย่างที่บอกสูตรไปเมื่อกี้นะก็คงเห็นแล้วว่าใส่อะไรไปมั่ง รับรองหรอยแน่นอนพี่น้องเออ ขั้นตอนต่อไปคือชิม ขั้นตอนคือชิมแลว่ารสชาติพันพรือมั่งพี่น้อง นะ หลวงกิตนี่ทำได้หรอยๆ พี่น้อง เนี่ย มะเขือนี่ไว้ชิมกันแต่มันยังร้อนเลยเดี๋ยวชิมหมูทีนี่แกทำหรอยๆ พี่ลองกินจัดลองไปทำเลยพี่น้องรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ใส่เครื่องปรุงตามที่ว่าหลวงกิตใส่นะ รับรองแน่นอนเลย เมื่อกี้ นี่ มันร้อนอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง มะเขือ ร้อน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  อร่อย ไปก่อน สวัสดีครับ เอาไปตากินเลย